โอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเจ้าคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเป็นคันไหนนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็เป็นนะฮะ Isuzu เอฟ แซด เอ็กซ์ นะครับผมนะ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับผมสามหกศูนย์นะขออภัยพูดผิดนะฮะ ก็เป็นรถแจกของวุฒิพงศ์หรือว่าเสียเต้นั่นเองนะครับผม
Okay.
ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ช่องของวุฒิพงศ์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ของช่อง YouTube ของวุฒิพงศ์นะฮะ ให้เพื่อนๆที่น้องๆอยากได้นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมเป็นรถแจกฟรีนะโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะรถแจกเสียงสวยขนาดนี้เลยนะทุกคนนะครับผมหืมแจ่มเลยนะฮะไม่ต้องเสียตังค์ หลักร้อยเลยนะฮะก็ สี่ห้าร้อยเหมือนกันนะสั่งทำคันนี้นะฮะถ้าเอาเข้าจริงนะครับผมนะไม่ใช่แบบ ห้าบาทสิบบาทนะครับผมนะฮะ นี่ก็นะฮะสวยงามนะฮะ กระบะ หลังเป็นสาม สามมิตรนะครับผม <laughs> เออพูดไม่ถูกนะฮะ แล้วก็มาพร้อมเทรลเลอร์เลยนะครับผมนะหรือว่า ลูกนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป สามดี นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับ map ของบราซิลนะครับผมนะฮะนี่เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ให้เลยนะฮะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ น้องๆถามเรื่อง map มาเยอะนะผมก็ไม่ได้ให้เครดิตเรื่อง map นะครับผมนะก็ต้องให้เครดิต map ด้วยนะเวลาเล่นนะครับผมนะฮะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อพ่วงกันเลยนะครับผม โอ้โหฟังเสียงซะก่อนทุกคน แม่ ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดานะ ระบบไฟนะฮะ ติดทุกดวงนะครับผมนะฮะ แต่ด้านบนนี่ไม่ติดนะผมเปิดก่อนโอ้ ไฟกระพริบนี่ใช้ได้หมดเลยทุกคนนะครับผมนะฮะ จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดนะ อ้าว พวงมาลัยใช้ไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับผมผมปรับพวงมาลัยแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคได้แล้วทุกคนนะฮะ เอเสียงโหดๆเลยนะฮะ นี่เราจะไปไหนดีวันนี้ โอ้ เสียงยังโหดเลยทุกคน สวยงามจริงเลยคันนี้นะฮะ เป็นรถแจกที่ระดับเทพเลยนะครับผม นี่ต่อพ่วงแล้วนะฮะ นี่สามชาติสักหน่อย เดี๋ยวเราพาไปดูภายในนะครับผม ภายในก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆนะครับผมไม่มีอะไรนะฮะไม่ได้แต่งเครื่องเสียงนะครับเป็นเดิมๆนะ โอเคเดี๋ยวเราขับไปเลยนะฮะ นี่เกจเกจขึ้นนะครับผมวัดรอบนะ เข็มไมล์ขึ้นนะครับผมนะฮะ ออกจากโชว์รูมไปเลยนะครับผม โอ้ เสียงยังโหดทุกคน แรงด้วยนะ คอมเลนคอมเลนเดี๋ยวก็ชนนะฮะ โอ้ สุดจริงครับคันนี้ เดี๋ยวเราขับ ขึ้นไปบนเขานะครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็มีทาง ก่อสร้างนะครับผม ทางเบี่ยงทางเบี่ยงนะฮะ โหไปได้หรือเปล่าเฮ้ยให้ไปฝั่งนู้นดีกว่า <laughs> ไปเรามาอะไรฝั่งนี้ ไม่เป็นไรฮะเราชำนาญการนะครับผมนะฮะ อย่าติดแล้วกันนะชำนาญการเนี่ย เอ้ชำนาญการอยู่แล้วครับผม เอ้าใครมาชนไอ้อันนี้เนี่ย <laughs> บังเกอร์นะฮะใครมาชนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนเสียค่าปรับนะ โอ้เจอสาวเจอสาวทุกคน นี่บีบแต่โชว์สาวสักหน่อย พี่สิบล้อนะน้องไปเปล่านะฮะ <laughs> แบบนี้สวยนะครับผม ก็บางทีเล่นไปก็จำแมปไม่ได้นะ โอ้ แจ่มเลยนะฮะนี่มีขุดคลองได้ด้วยนะลอกคลองได้ด้วยตรงนี้นะ นะฮะแต่ว่าไม่รู้รถจะลงได้หรือเปล่า มาดูความแรงนะขึ้นเขานะฮะ เฮ้ยโห นี่เราจะไปรับหินบนเขานะครับผมนะฮะ ดูความแรงของรถนะครับของเสียเต้นะเฮ้ยไม่ธรรมดานะทุกคน เข็มไม้นี่สามร้อยยี่สิบเลยนะทุกคนนะ โอ้โห speed นะ top speed นะ สามร้อยยี่สิบเลยนะฮะ ไหวหรือเปล่าสบายๆนะ รถมันเบานะฮะก็สบายอยู่ <laughs> เออนะฮะ โอ้โหแต่โค้งนี่ เป็นไปไม่ได้เลยนะ สูงขนาดนี้นะรถจริงโอ้โห <laughs> สี่สิบห้าองศาเลยทุกคนนะ โอ้ เราขึ้นไปบนยอดเขาเลยนะครับ หมดหมดลาดยางแล้วนะฮะ ต้องเรียกอะไรนะ อ่าบ้านผมลาดยางหมดนะครับผมคือหมดก่อนนะไม่ถึงนะครับผมนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะจะไปรับหินใน อ่า ข้างในนี้นะ ทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยตั้งอยู่ในป่าเลยนะฮะ โรงงานนี้นะครับผม เป็นฟาร์มด้วยนะครับผมนะ โรงไม้ครับผมโรงไม้พูดผิด โรงเลื่อยไม้นะฮะ โรงแคบเหลือเกินผมจะเข้าได้ไหมเนี่ย มืออาชีพนะฮะต้องเข้าได้นะ <laughs> จริงเปล่าได้จริงเปล่า ติดอะไรวะ นี่ เป็นภาษาไม่ใช่ภาษา ของอังกฤษนะครับผมเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าอะไรคือหินนะ โอเคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ นี่เติมเลย ดูว่าขากลับนี่จะไหวหรือเปล่านะทุกคนนะครับ จัดตัวลูกครับผม เป็นเศษของ ไม้นั่นเองนะครับผมนะก็เอาไปทิ้งนะฮะ เศษของไม้แล้วกันนะ <laughs> นี่นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมคันนี้ สามหกศูนย์ของเรานั่นเองนะครับผม เต็มหรือยังเอ่ย โอเค ไปกันเลยครับผม ก็ เอาไปเป็นปุ๋ยนะครับผมนะฮะในทุ่งนานะ งานจะงอกแล้วทุกคน ออกไม่ได้แน่เลยวะ ได้อยู่ได้อยู่ใช้ความชำนาญนะฮะ <laughs> มาดูนะครับการถอยแบบเอวอ่อนนะ นี่นะครับต้องฝึกบ่อยๆนะทุกคนนะ จริงมันก็ไม่ยากนะถ้ามันตรงแล้วก็มันก็ไปได้นะ นี่นะครับผม ไปไปทำเป็นปุ๋ยในทุ่งนานะครับผม ไปกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไป เทที่ทุ่งนานะครับผม เป็นคล้ายๆแกลบนะผมดำๆนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมกิ้งๆนะครับผมนะฮะก็เวลาอัพคลิปใหม่ๆก็จะได้เด้งไปที่หน้าจอมือถือของน้องๆนะครับผมนะฮะ โอ้ กลับทางเดิมนะครับ โอ้แถวนี้นี่ลาดชันเหลือเกินนะ นี่ ระวังนะฮะทางลงนะฮะระวังด้วยนะ มีสิทธิ์คว่ำนะครับผม เบรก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  โอ้โห ต้องแบบเหยียบเบรกไว้นะทุกคนนะฮะ <laughs> ปล่อยไหลเลยไม่ได้นะ ใส่เกียร์หนึ่งนะครับผมเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำ โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้โค้งแบบ หักเลยนะฮะหักเข่าหักหักศอกเลยนะฮะ <laughs> หักศอกเล็กไปหักเข่าเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เข้าสู่ถนนปกติแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเทใน แถวแถวป่านั่นเลยนะครับผมเป็น เอาไว้ทำปุ๋ยหมักนะครับผมนะฮะ <laughs> ทำไปเรื่อยเลยนะฮะ แถวนี้คนเยอะนะฮะระวังระวังด้วยแล้วกัน นี่ มีดันเขาตรงนี้นิดนึงนะทุกคน วิ่งเลนไหนวะเนี่ย พวกนายวิ่งเลนไหนวะเนี่ย ดูว่ามันเป็นทางเลนเดียวก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ ซ้ายหรือขวาไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเป็นทางเลนเดียวทุกคนนะฮะ เรามาแบบย้อนสอนเลยนะฮะ เย้เฮ้ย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 ตกตกตก โอ้ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เราไม่สามารถปิด ให้คนเดินได้นะครับผม โอ้โหนี่เลยครับข้างบนนี่ฮะที่เราจะมาเทนะโอ้โห ทำไมมันช่าง แออัดเหลือเกิน ช่างแออัดเหลือเกินไปได้หรือเปล่า ไหลไหลไหล ทำไมบ้านเขามาทำอยู่ใต้แผ่นดินนี้นะเฮ้ย บัตรเหตุบัตรเหตุ แม่เขาก็ ขยันจ้างจริงนะฮะ นี่เลยตรงนี้เลยนะมีรถ จอดรอแล้วนะครับผมนะฮะ ไว้ผสมกับแกลบขาวนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นแกลบดำ <laughs> อ่ะตรงนี้ได้ครับผม อ๋อเถือต้นลูกก่อนครับ เต็มคาราเบลเลยนะเททีเดียวโอ้โห เต็มพื้นที่เลยนะทุกคนนะยังไม่หมดเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวตัวแม่ต่อเลยนะครับ หามุมแบบนี้ก็ดีนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องไปถอยรถไกลนะ เทเสร็จเราต่อลูกได้เลยนะฮะ โอเคทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สำเร็จภารกิจแล้วนะฮะผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะก็ ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ